ส่งไปรับชมอีกหนึ่งตอนที่ว่าเป็นงานมื้อสุดท้ายในบุญแข่งเรือประจำปี สองพันยี่สิบห้า ที่เมือง Thakhek แขวงคำม่วนพี่น้องนี่ตอนนี้ข้าพเจ้ามายืนอยู่แคมป์ของในเขตที่เพิ่นโดนนั้น
รอท่าให้แต่ทั้งคณะกรรมการจุดปล่อยของพวกเขา
ทุกๆปีเพิ่นก็จะมีการจัดเดือนสิบเอ็ดออกพรรษานั่นเอง
เพื่อ
สวยงามพี่น้องจุดนี้ก็สามารถหยอดเหรียญบอลเหรียญอยู่ในอ่าขันสบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สวรรค์บรรณาพี่น้องมาตอนที่ห้าทีมงานช่องสวรรค์บรรณาจะนำพาท่านผู้ชมไปรับชมอีกหนึ่งตอนที่ว่าเป็นงานมื้อสุดท้ายในบุญแข่งเรือประจำปี สองพันยี่สิบห้า ที่เมือง Thakhek แขวงคำม่วนพี่น้องนี่ตอนนี้ข้าพเจ้ามายืนอยู่แคมป์ของในเขตที่เพิ่นมีการแข่งเรือเบื้องนี้คือท่านผู้ชมเห็นนี่ก่อนจะไปติดตามมาชมขอฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องสวรรค์บรรณาเด้อท่านผู้ชมเพื่อจะได้รับวิดีโอใหม่มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมตอนต่อไปพี่น้องไปไปรับชมพร้อมๆกันพี่น้องเอ่อคือว่า
เพื่อนเข้าเป็นโซ่ทั้งสองได้แก่เฮือเฮือเฮือมุกคนไทยเจ้าเอาขอแสดงความเป็นเจ้เพื่อนเข้าเป็นโซ่แสดงที่สองได้แก่เฮือ
บรรยากาศก็คึกคืน ก็เริ่มแล้วเริ่มมีคนทยอยมา
เจ้าเอาขอแสดง
เอ่อคือท่านผู้ชมเห็นในจุดต้นตาลที่เห็นอยู่ในนี้ถือว่าในแคมป์ของ Thakhek
อาตรงเตเด้อตรงเตเด้อบรรดาเรือ
เป็นเอกลักษณ์หนึ่งที่มีต้นตาลอยู่แคมป์น้ำของพี่น้องก็เป็นสีสันหนึ่งเป็นคนจุดดึงดึงดูดนักท่องเที่ยว
ในแต่ละเที่ยวเนาะ อันนี้ก็เป็นมือที่สามเป็นเที่ยวที่หนึ่งของมือที่สามขอแสดงความเต
ทั้งภายในและต่างประเทศที่มารับชม
อ่าทั้งสามลำถือว่าเต็มที่แล้วแต่ว่ายังมีโอกาสในรอบต่อไปเด้อ
ใน สปปลาว เป็นอย่างไรท่านผู้ชมตอนนี้ก็มาสังเกตเห็นผู้คนกำลังทยอยมาหลายคนก็ปักหลักมารีดในมื้อสุดท้ายพี่น้องในวันที่เจ็ดเดือนสิบสองพันยี่สิบห้าซึ่งเป็นมื้อแข่งขันชิงชนะเลิศในงานแข่งเฮือนเหือประจำปี สองพันยี่สิบห้า ที่เมือง Thakhek แขวงคำม่วนนั่นเองในถนนแคมของคือท่านผู้ชมเห็นอยู่ในนี้ก็จะมีการค้าขายของกินดื่มเล่นอื่นอยู่ทางฝั่งเบื้องขวาในส่วนฝั่งเบื้องซ้ายก็จะเป็นกลางโต๊ะตั้งเพื่อห้องแขกผู้คนที่มารับชมได้กินได้ดื่มได้ชมงานแข่งเหือในมื้อนี้
ห้องน้ำที่สอง
ปิ้งไก่
เทพแสนใจ
ปิ้ง ຊີ້ນແບບ ສົດໆ พี่น้องปิ้งไก่ปิ้งปลา
ห้องน้ำที่สาม ธิดาสวรรค์เจ้าอยู่ในเสี่ยวน้ำที่สามสิบสี่เจ้า
ถือว่าในงานบุญช่วงเฮือเป็นอีกหนึ่งงานที่เป็นบุญ
ปัจจุบันนี้จบการฝึกซ้อมประกาศยังเข้า ที่
ฮีตของประเพณีของชาวพุทธ
ที่แล้วเจ้า
ของชาวพุทธ อ่าของลาวมาแต่โดนนาน
รอท่าให้แต่ทั้งคณะกรรมการจุดปล่อยของพวกเขา
ทุกๆปีเพิ่นก็จะมีการจัดเดือนสิบเอ็ดออกพรรษานั่นเอง
เพื่อ มีเรือนายหัวเรือไม่ไม่พายไปแล้ว
ต่อไปเพิ่นก็จะมีการปล่อยเหือมาอีกพี่น้อง ก็บ่ได้ เบิ่งเรื่องเบิ่งใกล้ๆไปจะเป็น ทีมใดต่อทีมใดพี่น้องมีแต่เบิ่งเบิ่งรอบๆนอกมาให้ท่านผู้ชม เป็นอย่างไรท่านผู้ชมก็ถือว่าบรรยากาศในปี สองพันยี่สิบห้า ก็ได้มีการคึกคืนพอสมควรพี่น้อง
นายหัว
อ่าแตกต่างจากปี สองพันยี่สิบสี่ รู้สึกว่าคนตัวหลาย
อนุญาตให้ตาหายใจไปห้ามติง
มาฮับลิ้นในงานบุญช่วงเฮือปีนี้
เพราะว่าฮอบนี้เป็นฮอบที่ดูเดือดเจ้า จับสลากได้
ก่อนอื่นต้องขอขอบใจ เอฟ ซี นะครับทุกคนที่ให้การสนับสนุน
ชมน้ำชมตอนแม่นบ่แม่นธรรมดา
ช่องสวรรค์วนาด้วยดีเสมอมาได้ท่านผู้ชมเพื่อจะได้ทำวิดีโอใหม่ๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมในตอนต่อๆไปพี่น้อง
เอาแต่ในเที่ยวที่สามสิบสี่ของตาตารางการแข่งขันในวันนี้เอ่อในห้องน้ำที่หนึ่ง
คือถ้าผู้ชมเห็นในเบื้องตรงกันข้ามก็เป็นแขวงนครพนมนั่นเอง
คือ อ่า เจ้า
ก็
เราอ่านให้เด้อ
มีการไหลเรือไฟเส้นกันพี่น้องแบบเดียวกับอยู่ใน
โดยโดยโดย เอาตัวห้องน้ำที่หนึ่งนี่สาวคำนวณห้องน้ำที่สองเทพสอนชัย
ท่าแขก เอ่อ ในมือออกพรรษาก็
จากห้องน้ำที่สามเอ่อ
เป็นเส้นเดียวกัน
ธิดาสวรรค์เนาะเรามาชมมาเชียร์ปัจจุบันนี้เอ่อแต่ว่ามีลมถอยๆออกมาเออคือทำเป็นอุปสรรคในการต้อยเรือ
ภายหลังที่ได้ว่ามีการแข่งขันเสร็จสิ้นก็จะมีทีมงานได้นำเอาเรือ
เอ่อมัวเรือ ยังบ่เสมอกันคณะกรรมการชุดใต้พอใจไม่ได้ค่ะคุณว่าเจ้า
จากจุด เอ่อเส้นไซกลับมาอยู่จุด เดิมพี่น้องอยู่
เพราะว่าปีนี้เป็นน้ำที่ขึ้นหลายหลายแบบจะปอกเจ้าเออให้น้ำไหลแห้งตัวเรือก็ยากแน่
ต่อหน้าโรงแรมรีเวอเรีย เป็นจุดที่ว่าใกล้บ่อนปล่อยเรือ
ເຮົານີ້ແຫຼະນະ ທີ່ປະເພດຂອນໄມ້ກິນເຫຍື່ອ ມາຫຼາຍປານໃດມື້ນີ້ ໂອ້ຍ ເພິ່ນວ່າ ເຈົ້າ ໂອ້ຍ ເທວະດາເພິ່ນເຫັນໃຈຢູ່ດອກ ປີນີ້ກໍເລີຍສະຫຼອງໃຫ້ເພິ່ນ
ຂາຍດີບໍ່
ນີ້ກໍຈະເປັນຈຸດໜຶ່ງທີ່ຂາຍແມງໄມ້ ເຂົ້າຫຼາມ ໝາກຖົ່ວດິນ ແລະອື່ນໆ ພີ່ນ້ອງ ຈະເປັນຂອງແກ້ມ ຂອງຢູ່ຂອງແກ້ມ ແລະເຈົ້ານ້ອຍจะมีข้าวหาง อืม ข้าวหางและ เอ่อหมากไม้ต่างๆ อ่า ก่อนอื่นต้องขอขอบใจ เอฟ ซี นะครับทุกคนที่ให้การสนับสนุนช่อง YouTube สวรรค์บรรณาด้วยดีเสมอมาเด้อท่านผู้ชมเพื่อจะได้รับวิดีโอใหม่ๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมในตอนต่อไปพี่น้องนะ ในจุดนี้ก็จะมีการขายยาพื้นเมืองพี่น้องหลากหลายชนิดที่เพิ่นเขียนอยู่ในนี้
เนาะแล้วก็เป็นมือสุดท้ายสำหรับการแข่งขันเรือประเพณีประจำปีสองพันห้า
จุดนี้ก็จะเป็นบูธของธนาคารพัฒนาลาวพี่น้องเพิ่นก็จะมีการโฆษณาในแอปต่างๆของธนาคารพัฒนาลาว
อยู่ใน เที่ยวที่สามสิบสี่จะมีธิดาสวรรค์สาวคำม่วนและ
จุดนี้ก็จะเป็นบูธของธนาคารพัฒนาลาวพี่น้องเพิ่นก็จะมีการโฆษณาในแอปต่างๆของธนาคารพัฒนาลาว <laughs>
อยู่ในเที่ยวที่สามสิบสี่จะมีธิดาสวรรค์สาวคำม่วนและ
ອ່າ ຄືທ່ານຜູ້ຊົມເຫັນນີ້ກໍຈະມີການປ່ອຍເຮືອອີກຊຸດໜຶ່ງ ຊຸດໜຶ່ງຈະມີສາມລຳ ນີ້ຄືທ່ານຜູ້ຊົມເຫັນຢູ່ໃນປັດຈຸບັນນີ້ ຈຸດນີ້ກໍຈະປ່ອຍເຮືອຄົນເອົາໄປຕາມນີ້ ໄລຍະກໍເກືອບ ສອງຮ້ອຍ ແມັດ ນີ້ຄືທ່ານຜູ້ຊົມຕາມລຳແມ່ນໍ້າຂອງເລີຍ
อาตมาเทศสอนไทยนะเดินทางมาจากเมืองมาไซแขวงคำม่วนเอ่อน้ำเดียวเนาะ
ອ່າ ກ່ອນອື່ນຕ້ອງຂໍຂອບໃຈ เอฟ ซี นะครับทุกคนที่ให้การສະໜັບສະໜູນຊ່ອງຢູທູບສະຫວັນບ້ານນາໂດຍດີສະເໝີມາເດີ້ທ່านผู้ชม ເພື່ອຈະໄດ້ຮັບວີດີໂອໃໝ່ໆມາໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມໄດ້ຮັບຊົມໃນຕອນຕໍ່ໆໄປພີ່ນ້ອງ ອ່າ ຄືທ່ານຜູ້ຊົມເຫັນຢູ່ທາງມັກ ໂອ້ ຄືຂັນໝາກເບັງພີ່ນ້ອງ ສວຍງາມທີ່ວ່າເພິ່ນໄດ້ຕົກແຕ່ງສ້າງມາຢູ່ໃນນີ້ ເບິ່ງຂັນໝາກເບັງນີ້ພີ່ນ້ອງ ຄວນຈະເອົາມາໃສ່ຢູ່ໃນຫໍຫຼັກເມືອງນັ້ນເອງ ສວຍງາມພີ່ນ້ອງ ຄວນຈະເອົາຂຶ້ນມາໄວ້ໃນຫໍຫຼັກເມືອງນັ້ນເອງ ແຕ່ວ່າທາງໃນທາງຕິດກໍຈະເປັນຕົກແຕ່ງແບບຫົວພະຍານາກພີ່ນ້ອງ ສວຍງາມພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ມີການປ່ອຍເຮືອເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ แกที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในจุดนี้ก็จะเป็นทางลงพี่น้องอ่าลงลอยกระทงในยามเมื่อคืนคือท่านผู้ชมเห็นอยู่ในนี้แต่ว่าที่จริงแล้วผู้หัวหางพญานาคจะอยู่เบื้องลุ่มตอนนี้คือว่าน้ำมันท่วมขึ้นสูงเนาะก็จะเห็นเพียงครึ่งเดียวแต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นได้นำเรือที่แข่งขันในรอบเมื่อกี้ขึ้นมาอยู่จุดเดิมเพื่อรอท่ากรรมการตัดสินทีมใดทีมชนะทีมใดเป็นทีมเสียคือท่านผู้ชมเห็นอันนี้คือท่านผู้ชมเห็นในก็จะเป็นผู้คนมวลชนมาจากหลายเมืองหลายบ้านที่ได้มาเล่นในงานบุญออกพรรษาประจำปี สองพันยี่สิบห้า ที่เมือง Thakhek พี่น้องเมือง Thakhek แขวงคำม่วนบัดนี้ก็จะย่างเบื้องนี้ไปสุดอ่าคือท่านผู้ชมเห็นนี่ก็จะเป็นในวัดนาโบวัดนาโบนั่นเองอ่าก็จะเป็นมีครูบาสามเณรต่างๆที่ก็ได้มากะเตรียมบ่อนใส่บาตรก็ได้เสร็จสิ้นตั้งแต่ตอนเช้าแรก นี่ก็พระพุทธรูปที่เพิ่นปฏิสังขรณ์ออกจากในวัดเข้ามาออกมาอยู่นี่เพื่อให้ปวงชนลาวที่ได้มาเล่นในงานบุญออกพรรษาก็จะได้มากราบมาไหว้มาเบิ่งมารับชมพี่น้องจุดนี้ก็สามารถหยอดเหรียญผ่อนเหรียญอยู่ในอ่าขันหยอดเหรียญใส่บาตรพี่น้องให้ครบก่อนอื่นต้องขอขอบใจ เอฟ ซี นะครับคนที่ให้การสนับสนุนช่องยูทูบสวรรค์บรรณาด้วยดีเสมอมาเด้อพี่น้อง ເປັນຢ່າງໃດທ່ານຜູ້ຊົມ ນັ້ນກໍເປັນບັນຍາກາດໜຶ່ງທີ່ທີມງານຊ່ອງສະຫວັນບັນນາໄດ້ນຳເອົາພາບບັນຍາກາດໃນມື້ສຸດທ້າຍໃນງານບຸນແຂ່ງເຮືອປະຈຳປີ ສອງພັນຊາວຫ້າ ທີ່ເມືອງທ່າແຂກ ແຂວງຄຳມ່ວນມາໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມໄດ້ຮັບຊົມ ກໍຖືວ່າບັນຍາກາດໃນນີ້ກໍຄຶກຄື້ນພໍສົມຄວນພີ່ນ້ອງ ກ່ອນອື່ນຕ້ອງຂໍຂອບໃຈ F C ທຸກຄົນທັງພາຍໃນແລະຕ່າງປະເທດທີ່ໃຫ້ການສະໜັບສະໜູນ ແລະສະໜັບສະໜູນຊ່ອງສະຫວັນບັນນາດ້ວຍດີສະເໝີມາເດີທ່ານຜູ້ຊົມ ໃນໂຊນພວກນີ້ກໍຈະເປັນໂຊນຂາຍເຄື່ອງເຊັ່ນເດີມພີ່ນ້ອງ ກໍສາມາດໄປເບິ່ງພາບໃນມື້ຄືນໄດ້ເຊັ່ນກັນ ທີມງານຊ່ອງສະຫວັນບັນນາກໍໄດ້ມີການອັບເດດໃນພາບມື້ຄືນ ແລະທາງກາງເວັນມາໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມພີ່ນ້ອງ ຕົວນີ້ກໍຈະເປັນລົດລົດຈັກໄຟຟ້າພີ່ນ້ອງ
ความเคียงข้าง เขาจะสร้างทางฝัน ขอเพียงเจ้า
ຖື ວ່າ
เชื่อมั่นและจงไว้ใจ บนหนทางข้างหน้า
ລົດໃໝ່ພີ່ນ້ອງ ລົດອອກໃໝ່ພີ່ນ້ອງ ນອກຈາກນັ້ນກໍຈະເປັນເປັນລົດຈັກໄຟຟ້ານີ້
จับมือไว้ เฮาสิก้าวไปนำกัน
ລົດໄຟຟ້າ ເອີສ່ວນ ລົດລາຄາ ໜຶ່ງຫ້າລ້ານຫົກແສນກີບພີ່ນ້ອງ
วันที่โลกมืด เจ้าคือดวงตะเวนที่ส่องนำทางในหัวใจฮักสู่จะกล้าหลับ
ລາຄາຫ້າລ້ານ ນີ້ກໍຈະເປັນລົດໄຖຄູໂບຕ້ານີ້ ກໍເໝາະສົມໃນການເຮັດໄຮ່ເຮັດນາພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໃຫຍ່ບໍ່ນ້ອຍ ພໍດີງາມຄືສຳນີ້ ເປັນຈັ່ງໃດທ່ານຜູ້ຊົມ ມາຮອດນີ້ກໍນຳສະເໜີວິດີໂອຕອນທີ່ຫ້າຈົບພຽງເທົ່ານີ້ ອ່າ ຕິດຕາມຕອນຕໍ່ໄປ ຂໍຂອບໃຈ.